ด่วนๆเลยนะครับ โจรใบจากยาเส้นนะครับระบาดหนักแล้วครับ ตอนนี้ต้องช่วยกันแชร์เลยนะครับ COD มาแบบนี้นะครับ ทุกคนจะคิดว่าเสื้อผ้านะครับ แล้วเราก็เกรงใจเนาะนึกว่าเป็นของแฟนหรือเป็นของคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยพอเป็น COD มานะครับ ลักษณะพอเป็นถุงแบบดิบนิ่มๆมาเราก็เข้าใจว่าเสื้อผ้าก็เลยจ่ายไปนะครับ แต่พอจ่ายไปแล้วครับ แกะออกมานะครับเป็นนะครับใบจากยาเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรเช็คกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ว่าโจรคนนั้นเป็นใครนะครับ
1217 แบรนด์อันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค สวัสดีค่ะ Welcome to KEX 1217 Thailand's number
สวัสดีครับ
ครับครับ ครับต้องการสอบถามข้อมูลอะไรครับ
โดนมิจฉาชีพหลอกลวงครับเขาส่งพัสดุเป็น COD มาครับเราหลงจ่ายไปแล้วพอแกะดูมันเป็นใบจากยาเส้นนะครับอยากเช็คว่าอยากจะอายัดบัญชี COD ของพวกโจรพวกเนี้ยครับต้องทำยังไงบ้างครับ ขอเลขพัสดุอะครับKEX 60201
ครับผม
KEX เมื่อกี้บอกแล้วนะครับ 60201นะครับแล้วก็3192406ครับ
เรียบร้อยครับ
ชัดเจนนะครับ
ผมสักครู่นะครับผมกำลังตรวจสอบข้อมูลให้อยู่นะครับ
ครับ ตรวจสอบดูว่าผู้ส่ง
ขอบคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาครับที่คุณเลยครับ
บริษัทยิ่งเจริญครับ
มีเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้รับปลายทางไหมครับผมของลูกค้ารบกวนหน่อยครับ
089ครับ
089ครับ
866
866ครับ
6979ครับ
6979นะครับ ได้ครับผม ปลายทางตอนนี้จะเป็นบริษัทยิ่งเจริญสังฆเวช จะเป็นสังฆภัณฑ์นะครับครับ
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องครับบริษัทยิ่งเจริญสังกภัณฑ์ฮะ
ครับผม ถ้าเป็นในส่วนของการที่ลูกค้าได้รับสินค้าที่ไม่ได้ครับหรือว่าไม่ได้สั่งนะครับ อันนี้ว่าขออนุญาตรบกวนคุณลูกค้าทำรายการเข้ามาผ่านนะครับหน้าเว็บไซต์ของ KEX ได้ไหมครับคุณลูกค้าจะอธิบายวิธีการทำ refund ให้ครับผมเรียกว่าเป็นการ refund COD ครับ
อืมครับครับเข้าใจครับแล้วเราจะจัดการกับมิจฉาชีพพวกนี้ยังไงอะครับที่เขาส่งใบจากยาเส้นมาครับ
หลังจากที่คุณลูกค้าทำรายการเข้ามาเสร็จแล้วทางเราจะมีการ ตรวจสอบให้ครับผมนะครับส่งเรื่องตรวจสอบมาที่สาขาต้นทางให้ครับ
ครับ
ว่าส่วนของพัสดุที่ลูกค้าได้รับไปใช่ไหมครับ
ไม่ คือไม่อยากให้คนไทยโดนหลอกอะครับ อยากจะจัดการกับมิจฉาชีพนี้เราต้องไปแจ้งความยังไงบ้าง
ได้ครับถ้างั้นขออนุญาตรบกวนลูกค้า จะเป็นการแจ้งความนะครับ
ยังไงนะฮะ
ในส่วนของจริงๆคุณลูกค้าอยากจะแนะนำให้คุณลูกค้าแบบนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวลูกค้าสะดวกทำรายการ refund COD เข้ามาไหมครับการ refund ของคืนผม